ตกลงเราจะเคลื่อนสังคมไปไหนเราเห็นว่าสังคมมันมีปัญหาอะไร เราจะเคลื่อนมันไปไหน เรารู้จักมันจริงหรือยังว่าสิ่งที่เราจะเคลื่อนไป เราฝันว่างานเราจะยั่งยืนได้เราต้องสร้างรุ่นใหญ่ ให้ยังแข็งแรงอยู่ยังพอทำงานต่อได้ สร้างรุ่นกลางขึ้นมารับช่วงงานของพระเจ้าแผ่นดินสร้างรุ่นเล็กขึ้นมารับต่อเรียนรู้เพื่อจะต่องานรุ่นกลางและสร้างรุ่นจิ๋วขึ้นมาไว้เรียนรู้เพื่อจะต่อกันรุ่นเล็ก จึงต้องตั้งโรงเรียนขึ้น ไม่ได้ตั้งเพื่อเอาใจใครไม่ได้ตั้งเพื่อให้มันแข่งกับใครในโลก ตั้งเพื่อสืบสารงานพระเจ้าแผ่นดิน ถ้าคุณเข้ามาอยู่ในเครือข่ายนี้แล้วพยายามจะลากเครือข่ายให้ออกนอกลู่นอกทาง ตามตัณหากิเลสของพวกคุณ ไม่ใช่เคลื่อนตามประสบการณ์ตัวเองไม่ใช่เคลื่อนตามกิเลสตัวเอง ไปที่อื่นย้ำถ้าคิดจะเคลื่อนตามความเชื่อของตัวเองตามกิเลสตัวเอง ไปที่อื่นที่นี่ไม่ต้อนรับ พระเจ้าอยู่หัวตรัสว่าให้ไปดูชาวบ้านเขาทำให้ไปดูชาวบ้านเขาทำ มันอาจจะไม่ sophisticate จำคำนี้ไว้ดีๆ มันอาจจะไม่ sophisticate sophist แปลว่านักปราชญ์ดูไม่หรูหราเหมือนนักปราชญ์ เหมือนกับอเมริกาเหมือนญี่ปุ่นเหมือนอังกฤษเหมือนทั่วโลกเขาทำไม่เท่ไม่หรูหราไม่ดูไฮเทค แต่มันได้ผลนะ มันอาจจะไม่ sophisticate แต่มันได้ผลนะจึงสร้างระบบใหม่ขึ้นมาเรียกว่าพอ เป็นระบบที่พอแล้ว เอาพระเจ้าอยู่หัวตรัสว่าแค่คำว่าพอก็พอแล้ว ถ้ามีมากไปให้รู้จักพอ แล้วเอามาแบ่งปันกัน เราจะเดินตามรอยท่านใช่ไหมเราจะขับเคลื่อนสังคมเนี้ยไปสู่ความพอเพียงใช่ไหม งานเราจะเร่งขึ้นเร็วขึ้นปีกก็ต้องแข็งแรงขึ้นต้องบินเร็วขึ้นแล้วต้องผลัดกันนำเหมือนฝูงนก เพราะนั้นเราต้องผลัดกันเป็นผู้นำให้เป็น เราจึงเรียกองค์กรของนกนี้ว่า Dynamic Organization การอยู่ร่วมกันในสังคมแล้วหลอมไอเดียให้ตรงกันสร้างอุดมการณ์ร่วมให้ได้ตอกย้ำให้มันเกิดให้ได้เหมือนกับวิชาที่เรากำลังจะเรียนกันเนี่ย วิกฤตที่กำลังเกิดถาโถมนั้น ผมเชื่อว่าแรงกว่าความสำเร็จของเราเนี่ยเป็นพันเท่า มันไม่ได้เกิดขึ้นเองนะครับมันเกิดจากการวางแผนแล้วก็ค่อยๆทำไปแต่ผลกระทบมันเกิด Big Impact ขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเองนะครับเกิดจากเหตุทั้งสิ้น มันเกิด Impact จริงแต่ มันจะแรงพอที่จะ กระตุ้นคนลุกขึ้นมาทำให้มันเย็นเหมือนที่นี่คือเห็นรูปธรรมปั๊บวางงานขึ้นมาหนึ่งชิ้นปั๊บดูออกเลยให้นี่สำเร็จแน่นอน แต่ทุกงานที่สำเร็จเพราะเรามีเพื่อนร่วมรบเสมอ ถ้าเลือกเพื่อนร่วมรบผิดยิ่งรบคุณยิ่งแพ้ถ้าคุณเลือก เพื่อนร่วมรบได้แม่นยำ ออกแรงนิดเดียวแต่คุณจะชนะกล้าลงมือทำเลย ผิดยิ่งดี ไม่ต้องไปเสียเวลาผิดซ้ำลงมือทำเลยอะไร ที่ใดมีความพร้อมที่นั่นควรจะทำบันไดขั้นที่ แปดให้ได้แล้ว ถ้าเราจะใช้สัญลักษณ์แห่งความกตัญญูต่อคุณปู่และพีสาคริกมันจะเกิด Big Impact ขึ้นถ้าคุณใช้พลังของความกตัญญูนี้ได้จริงที่ชาวนามหานครเกิดแน่แล้ว มาบเอื้องเกิดแล้ว อาสมศิลป์เกิดแล้ว ศูนย์พันนาเกิดแล้ว ห้าธันวาคมนี่จะเกิดขึ้นพรึบเลย ตลาดคุณปู่เพื่อความกตัญญูต่อคุณปู่